สวัสดีครับพบกับลุงเฮงบอลเด็ก ก่อนอื่นสำหรับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์บอลแบบนี้ลุงได้ปักหมุดบ้านเขียวไว้ให้แล้วที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ในบ้านเขียวเรามีกิจกรรมดีๆ ให้ร่วมสนุกตลอดไม่ว่าจะเป็นการทายผลบอลเพื่อลุ้นรับเสื้อกีฬาของทีมที่ชอบหรือของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มวิเคราะห์คู่แรกคืนนี้กันเลยครับฮัมมาบี้ปะทะโรเซนบอกคืนนี้เวลาเที่ยงคืนตรง เป็นเกมที่น่าจะเปิดแลกกันอย่างดุเดือด เพราะต่างฝ่ายต่างก็ต้องการสามแต้ม เพื่อขยับอันดับในลีก สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของทั้งคู่ค่อนข้างสูสีแต่ฟอร์มช่วงหลังของฮัมมาบี้ดูดีกว่าเล็กน้อยเมื่อได้เล่นในบ้านส่วนโรเซนบอกเองก็มีเกมรุกที่อันตรายและพร้อมที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ทุกเมื่ออย่างไรก็ตาม ลุงเชียร์ฮัมมาบี้ครับเพราะพวกเขาได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านและฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอมากกว่า ไบต้าเยรูซาเล็มดวลกับริก้าคืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมจากอิสราเอลกับทีมจากลัตเวีย ซึ่งทั้งสองทีมมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันไบต้าเยรูซาเล็มมักจะเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นและใช้จังหวะโต้กลับเป็นหลักในขณะที่ริก้าจะเน้นการครองบอลและบุกเข้าใส่คู่แข่งตลอดเวลาเกมนี้ จึงน่าจะเป็นเกมที่ตึงเครียดและมีจังหวะปะทะกันหนัก ลุงขอเชียร์ไบต้าเยรูซาเล็มครับเพราะพวกเขาได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้านและสถิติในบ้านก็แข็งแกร่งพอสมควร สำหรับคู่สุดท้าย เอ อี เค เอเทน กับอาริส ลิมัสโซคืนนี้เวลาตีหนึ่ง ส่วนคู่สุดท้ายนี้ลุงขอเชิญทุกคนไปวิเคราะห์กันต่อในบ้านเขียวลุงนะครับ เจอกันคืนนี้ในบ้านเขียวแล้วพบกันครับสวัสดีครับ